เทลอนาถอ่าได้หรือว่าได้ไปลุยกลับมาใส่ skin นี้ดีกว่านะครับ สิงโตล่ำร้อง skin เบิ่มเบิ่มอยากได้ skin นั้นเพราะเบิ่มเบิ่มเหมือนกันค่ะ โอ้ยถึงกับไอเลยทีเดียวเชียว I love you นะ เออ มาเป็นสิงโตเลยซื้อของผิดอีกแล้ว ปราบศัตรูให้สิ้น ต้องกดดันไวโอมันก่อน เออ ครึ่งหลอดไวโอครึ่งหลอดเป็นไงล่ะ โดน skin เทพตบ อ่าเอาเจ็บเจ็บเอาเจ็บมีร้องละจังหวะนี้มีร้องละ ไงไม่ยอมไงไม่ยอมไงมันอยากได้ไงคนมันอยากได้ไงเอากักคีปด้วยเป็นไง ตรงกลางเดือดจังวะ เอาเจ็บเจ็บจะตายอีกแล้วยังไม่ทันเล่นก็จะตายอีกแล้วเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวจอดับเหรอทำไมมันเงียบจังวะไม่ดับนี่หว่าเฮ้ยทำไมไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเสียงไม่มาเสียงหายเฉยอะไรวะเนี่ยเดี๋ยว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 ไม่ใช่ละไม่ใช่ละโอ้ยเสียงมาหายในตอนนี้วะเดี๋ยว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  เอส เอฟ เอ็กซ์ สงสัยต้องถอดปลั๊กแล้วดึงใหม่แป๊บดึงนะทุกคนสักครู่นะสักครู่อยู่ดีๆก็หายนะครับเกมกำลังชิลเลยเฮ้ยไม่มาจริงมันเป็นเพราะอะไรวะเนี่ยโอ้ยแย่ละคิดไม่ออกเลยปิดไมค์ ฮัลโหลฮัลโหลหนึ่งสองสามฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลในทีมได้ยินไหมวะเฮ้ยได้ยินเหรอครับในทีมได้ยินว่ะปิดเปิดเครื่องเท่านั้นโอ้ <laughs> ปิดเปิดเครื่องสุนทรียภาพในการเล่นหายไปแล้วเล่นแบบไม่มีเสียงไปก่อนแล้วกันจบเกมเสียงมาเหรอจบเกมเสียงมาจริงหรือเปล่าเนี่ยมันบั๊กอะไรวะเนี่ยไม่เคยเจอไม่เคยพบเห็นเลยถ้างั้นก็ฟังภาคสดไปก่อนพอไม่มีเสียงแล้วมันความมันมันหายไปครึ่งหนึ่งเลยเนี่ยเสียงดับแล้วเกมตึงเลยฟังเสียงลุงแบร์ไปก่อนแล้วกันนะคอสอยู่ขวาไวโออยู่บนนะจังหวะนี้นะครับรถคีปกำลังจะเข้าป้อมดูทรงแล้วป้อมกลางน่าจะเป็นของเราอย่างแน่นอนโอเคป้อมกลางมาแล้วจังหวะนี้เอาคีปเล็กเพื่อความร่ำรวยในชีวิตนะครับโอเคฟาร์มฟาร์มครับยังไงเอ้ยนาคอสมันลนหาที่ตุยมันอยากกลับโลกหน้านะครับเราต้องส่งมันแบบ ไปสู่สุขสงบบอนนี่กด ulti มาฟอร์เรนมาเติมพอดี สวยยิงยิงยิงเออ double kill ไปนะฮะเพื่อนจับอารัมจับเพื่อนเรายิงไม่พักครับเพื่อนเลยตายไปนะยังไงอารัมห้าวห้าวเปรี้ยวใช่ไหมเราเปรี้ยวนะจังหวะนี้กินนมเปรี้ยวมาเยอะโอเคเดี๋ยวกลับบ้านก่อนนะเดี๋ยวได้กลับบ่อไวโอตามติดนะฮะโอเคตอนนี้ warp แป๊บหนึ่งนะครับไม่น่ามีใครรู้เราอยู่ในพุ่มถ้ารู้แสดงว่า hack map ชัวร์นะครับโอเคกลับมาพร้อมกับ roam นะด้วยความสบายใจเราเดินไปพร้อมกันนะครับมาจังหวะนี้ลิงเก็บไปหนึ่งศพนะฮะนาคอสหลับตึงๆนะครับนาคอสหลับไปสามแล้วจังหวะนี้เพื่อนต้องแซวแล้วเอาหยานหยานอยู่ๆก็อยู่ๆก็อยากหลับนะฮะเรียบร้อยส่งกลับบ่อไปเรามุ่งตรงอย่างเดียวฮะดังลงดังเลนแยกข้างอะไรไม่มีนะตรงกลางเท่านั้นนะครับจังหวะนี้ เออไวโอโดน จังหวะนี้ยังไงบอนนี่บอนนี่เปรี้ยวเปรี้ยวเออนั่นแหละมีแต่คนจะตายนะครับแต่ไม่มีคนตายนะครับจังหวะนี้อารัมเนี่ยคนแรกเลย เออเสียว ไปจบเกม จบเกมเรียบร้อยนะเรามารอดูว่าเสียงจะออกไหมเอาชนะเฉยทำไมมันเร็วจัง <laughs> ทำไมมันเอาเสียงมาจังหวะนี้โอ้ เงียบอยู่ตั้งนานนะครับ